สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมิวนะคะ ก็อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเหมือนเดิมนะคะไลฟ์สดนะ วันนี้ก็ อยู่ที่ episode ที่ 65 แล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะมาดูย้อนหลังนะ เพราะว่าจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการทำสมาธิซึ่งมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ใครเนี่ยสามารถนำไปปฏิบัตินะ จะเป็นปฏิบัติแบบสมถะก็ได้ หรือว่าจะปฏิบัติแบบวิปัสสนาก็ได้นะคะ ก็คิดว่าคงไม่มีใครดูไลฟ์สดแล้วเพราะตอนนี้ที่เมืองไทยน่าจะประมาณใกล้ตี 2แล้วนะคะ ส่วนที่ สหรัฐอเมริกาตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงนะ ตอนนี้ อากาศร้อนมากนะคะ ประมาณ เกือบ 90 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ น่าจะประมาณสัก 30 40 ประมาณนี้เซลเซียสนะ ก็เข้า summer มานะคะอาทิตย์แรกนะคะ ก็ ขอพูดเรื่องการปฏิบัตินะคะ ในการที่นั่งสมาธิเนี่ยหลายคนสงสัยนะว่า ฝึกเพื่ออะไรฝึกไปทำไมนะคะ จะบอกว่าตอนนี้มีข่าวนะ เกี่ยวกับน้องคนหนึ่งนะคะที่ มีตาทิพย์อะเอาง่ายๆนะคะ ที่คือเขาไม่ได้พูดเขามีตาทิพย์นะ แบบว่าปิดตาแล้วเห็นภาพจะบอกยืนยันเลยนะว่าอันนั้นของจริงนะคะ ของจริงนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าของจริงเนี่ยมันจะมีไปตลอดนะ หรือ มันจะอยู่ไปแบบจนตายนะคะ เพราะเรื่องพวกนี้มันสามารถพัฒนาให้สูงขึ้นได้แล้วก็หายไปได้นะ นี้ก็ จะบอกว่ามันฝึกได้ทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก หรือผู้ใหญ่ แต่ว่าในเด็กเนี่ยจะฝึกง่าย เพราะว่าอย่างง่ายๆเลยก็คือศีลห้า ครบนะคะ เพราะว่า เมื่อ ยังเป็นเด็กเนี่ยความบริสุทธิ์ ย่อมมีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดยิ่งฝึกอายุน้อยแบบ 6 7 8 ขวบเนี่ยแบบยืนยันเลยว่าจะง่ายมากๆ แล้วก็ดีมากๆนะคะ เพราะว่าอะไรฝึกเนี่ยเพื่อ เราต้องอยู่ที่ครูผู้ฝึกด้วยนะคะ พระที่สอนกรรมฐานรวมถึงบิดาบรรดาผู้ที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยต้องแนะนำไปในทางที่ถูกนะคะ อย่าไป บอกว่าเป็นผู้วิเศษอะไร เพราะของพวกนี้พอมีได้มันหายได้ แล้วเมื่อไหร่ที่ ยึดมั่นถือมั่นนะคะ ในความมีอยู่อ่ะ พอมีอะไรขึ้นมาเนี่ยยกตัวเองเป็นผู้วิเศษนะเมื่อไหร่เมื่อนั้นน่ะมันจะหายไปนะคะ คือเมื่อไหร่ที่ความบริสุทธิ์หายไปสิ่งที่มหัศจรรย์ก็หายไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นในความบริสุทธิ์หายไปเนื่องจากอะไร เนื่องจากกิเลสที่บอกว่า ความมีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าเงินทองหรือการยกย่องตัวเองอ่ะ ซึ่งมันไม่มีอะไร ไม่มีใครเป็นผู้วิเศษอยู่แล้วนะคะ การที่จะฝึกให้ได้หูทิพย์ตาทิพย์เนี่ยก็คือต้องเข้าสมถกรรมฐาน ซึ่งมีเยอะมากในหลักพุทธศาสนาเนี่ยหลายคนก็ได้ยินอยู่แล้วนะ ใครถนัดแบบไหนนะคะ บางคนก็เพ่งกสิณนะคะ จะเพ่งไฟก็ได้นะ หรือเพ่งน้ำนะคะ เพ่ง พระอาทิตย์แสงอาทิตย์อะไรก็ได้เทียนไขยังได้นะคะพระพุทธรูปก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีจิตจดจ่ออยู่ที่ใดที่หนึ่งทำให้ เขาเรียกว่าอะไรการรวมจิตเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยถึงเกิดสมาธิแบบสมถะนะก็คือพอสมถะสมาธิเกิดขึ้นเนี่ยมันจะสามารถเห็นสิ่งต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณก็ได้นะคะหรือสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็นนะนรกสวรรค์ภูตผีนะคะรวมถึงที่บอกว่าสามารถ ปิดตาและมองเห็นได้หมายความว่าอะไรที่บอกว่ามีตาทิพย์ตาทิพย์นี่ไม่ได้หมายความว่า เป็นตาวิเศษนะ <laughs> อธิบายเข้าใจคำว่าตาทิพย์นี่คือเป็นจิตนะคะหรือตาที่สามที่เราเรียกกันตรงเนี้ยนะคะจากที่มันตรงเนี้ยมันไม่ใช่อยู่ตรงแบบอย่างนี้นะมันไม่ใช่ภายนอกแบบนี้นะคะคำว่าตาสามเนี่ยมันอยู่ข้างในแต่มูมองให้คือพูดได้เห็นว่ามันอยู่ตรงเนี้ยหลายๆคนจะเข้าใจแบบอย่างหนังจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาวาดรูปตาอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้มันถ้าอย่างนั้นอ่ะมันเป็น ความคิดของคุณเองมันเป็นสิ่งที่ฉาบฉวยมันไม่เหมือนกับเหมือนตานอกที่เราเห็นยกตัวอย่างง่ายๆอย่างที่เวลามิวมอง เนี่ยเห็นรถหรือเห็นคนเห็นหมาเหมือนที่คุณเห็นเนี่ยมันคือเห็นด้วยตานอกคือการปรุงแต่งเมื่อเราเห็นนะคะเราก็จะไปมองแล้วหมาตัวนี้น่ารักคนนั้นหล่อคนนี้สวยคนนั้นรวยคนนี้จนรถยันนั้นฉันอยากได้เห็นไหมมันทำให้เกิดกิเลสแต่ตาที่บอกเป็นตาข้างในตาสามเนี่ยมันคือจิตนะ แม้ว่าพอมันเห็นด้วยตาสามมันคือการเห็นจากการทำสมาธิเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเห็นสิ่งเหล่านั้นมันจะเห็นตามความเป็นจริงนะคะสมัยที่มิวฝึกเนี่ยมุกก็ฝึกกรรมฐาน โดยการเพ่งพิจารณาร่างกายมนุษย์นะคะที่ มันเสื่อมสลายอ่ะไม่ว่าคุณจะเห็นใครหล่อสวยอ่ะแต่ตอนที่มิวฝึกคือเห็นมันแตกสลายเห็นถึงกระดูกข้างในเห็นน้ำเลือดน้ำหนองที่มันไหลอยู่ไหลเวียนอยู่นะเห็นถึงความแก่ชราพอตายไปแล้วก็ ไม่ได้สวยงามเหมือนที่คุณเห็นนะรูปลักษณ์ภายนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อฝึกทุกวันมันจะเห็นคนเป็นแบบนั้นตลอดเวลานะเหมือนที่บอกเนี่ยสามารถไม่ต้อง เรียกอะไรไม่ต้องลืมตาหลับตาก็สามารถทายได้นะแบบไม่ใช่เป็นไม่ได้มาอวดนะเล่าให้ฟังนะหมายถึงว่าคนที่ฝึกเนี่ยสามารถทาย เลขธนบัตรก็ได้นะคะหรือสิ่งของที่ซ่อนอยู่อะไรพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะนี่คือเป็นขั้นพื้นฐานเพราะว่าพอเห็นจริงๆมันจะเห็นถึงความเป็นจริงนะของโลกทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นนะมันไม่เที่ยงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ฝึกนะคะยิ่งน้องรู้เลยว่ามีจิตใจที่เมตตาอยากจะช่วยเหลือคนสามารถมองและเห็น สรีระร่างกายว่า มีจุดตรงไหนที่ไม่สบายหรือแม้กระทั่งมีวิญญาณหรือกรรมหรืออะไรมาตามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถึงบอกว่ามันฝึกแล้วมันเป็นจริงได้นะแล้วฝึกไปเพื่ออะไรล่ะเพื่อให้ รู้บางคนนี่บอกว่ามันจะคือพอได้ใหม่ๆมันจะแบบว่า เรียกว่าอะไรตื่นเต้นสนุกสนานนะแบบเหมือนที่แบบพอเราเห็นอดีตเราก็ตามไปดู บางครั้งมันมีข้อดีข้อเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ฝึกกับอาจารย์นะคะต้องสนทนาตลอดหรือแม้กระทั่งผู้ปกครองต้องคอยดูอย่างใกล้ชิดเพราะว่ามันจะไปหลงถ้าเราฝึกเองนั่งที่บ้านเวลาเราเห็นอดีตมันจะอินมากเลยนะคะอย่างยกตัวอย่างพอเราย้อนไปได้สักชาติหนึ่งเราเห็นคนนั้นน่ะจำได้ว่าเป็นคนรักเก่ามันอิน ทั้งที่แบบเขาอาจจะแบบมีลูกมีสามีแล้วหรืออาจจะแบบ ไม่พร้อมหรืออะไรอ่ะแต่ความรู้สึกตรงนั้นเมื่อมันอินมันห้ามไม่ได้เพราะนั้นอาจจะทำผิดศีลธรรมหรือหลงไปก็ได้ไปมองแล้วก็หลงเที่ยวสนุกสนานไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมีอายุมากขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆมันจะ เริ่มเรียนรู้หรือพอฝึกเยอะขึ้นมันจะเห็น นะคะเห็นในที่นี้คือเห็นตามความเป็นจริงเห็นว่า คนนี้มายังไงนะทำไมถึงรวยทำไมถึงสวยยกตัวอย่างเห็นว่าทำไม ต้นไม้ถึงเกิดมาแบบนี้นะมีอายุแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเห็นโลกที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกสมถะภาวนาเพื่อให้เห็นตามความเป็นจริงเพื่ออะไรจะได้ลดละเลิกนะคะพอเห็นความจริงก็เข้าใจแล้วว่าเราเกิดมาทำไมสุดท้ายก็ตายตายแล้วไปไหนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตสุดท้ายบอกแล้วว่าสำคัญมากนะคะ ในการที่ คุณยังเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษอยู่สุดท้ายพอตายเนี่ยถูก ตัดสินนะว่าคุณทำอะไรมามากคุณทำความดีมามากหรือคุณทำสิ่งที่ไม่ดีมามากกว่ากันอันไหนมากกว่ากันเขาก็จะให้คุณ <coughs> ระลึก ถึงสิ่งที่คุณทำถ้าคุณระลึกไม่ได้เลย คุณก็ต้องไปนะในสิ่งที่มีคนตัดสินนะที่บุญกรรมที่คุณกำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เขาบอกว่าให้ทำบุญและให้ระลึกถึงบุญบ่อยๆคำว่าระลึกเนี่ยไม่ใช่นึกนะมุบอกให้คำว่าระลึกมันขึ้นมาเองนะคะเพราะว่าเวลานึกเนี่ยมันมีทั้ง การเจือปนน่ะมีทั้งจริงและไม่จริงนะการที่เรานึกเหมือนเราจินตนาการนะคะมันมีทั้งจริงและหลอกนะจินตนาการในที่นี้เหมือนกับจินตนาการว่า ควรจะเป็นแบบนั้นทำแบบนี้แบบปลื้มปิติอะไรประมาณนี้คือ สิ่งที่เกิด จากการทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจมันจะปลื้มของมันเองมันไม่ต้องทำเป็นปลื้มอ่ะเข้าใจไหมหลายๆที่จะสอนว่า ทำบุญระลึกขึ้นไว้นะจะได้ไปเป็นเทวดาเป็นอะไรคือมันยังเจือปนด้วยความโลภจริงๆแล้วทำบุญเพื่ออะไรเพื่อสละ ละซึ่งกิเลสและให้ได้ความสุขสบายใจเมื่อเราได้ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อเราได้แบ่งปันมันทำให้เกิดความสุขขึ้นมาเองไม่ใช่ว่าทำเพื่อให้ได้อะไรทำเพื่อให้รวยทำเพื่อให้สวยทำเพื่อให้ไปเกิดชาติหน้าทำให้ไป อยู่สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้เพื่อเมื่อยังมีความอยากมันก็ยังหลงเหลือเชื้อให้ไปเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแบ่ง การปฏิบัติธรรมเป็นพระโสดาบันเพื่ออะไรให้รู้ไม่ใช่ให้ไปยึดนะพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เพื่อให้รู้ว่าแต่ละพระองค์แต่ละการปฏิบัติเนี่ยมันละกิเลสไปได้เท่าไหร่มียกตัวอย่างง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆแต่ไม่ได้ไปยึดนะคะอย่างเช่น พระโสดาบันเนี่ยละไปได้ 25% เพราะฉะนั้น 25% เนี่ยมันตัดอบายแน่นอนอยู่แล้วนะคือยังไงก็ ไม่ทำชั่วไม่ตกนรกอ่ะเอาง่ายๆนะคะพระโสดาบันนะเพราะว่าอยู่ในสัจธรรมคุณธรรมรู้แล้วว่าสิ่งไหนควรจะทำสิ่งไหนไม่ควรจะทำก็คือให้เห็นภาพเลยคือ กรรมที่เป็นกรรมใหญ่อะนะแบบไปฆ่าคนหรือโกงหรืออะไรที่มันร้ายแรงอ่ะเขาไม่ทำอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันละกิเลสไป25แล้วพระสกิทาคามีนะก็ลดไปได้ 50% นะก็เพิ่มขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือศีลเหนือขึ้นมานะยิ่งพระอรหันต์ใน 75% คือแทบจะบริสุทธิ์แล้วอะไม่ใช่พระอรหันต์พูดผิดพระอนาคามีนะก็คือไม่ลงมาเกิดแล้วเพราะว่าเกือบจะบริสุทธิ์อยู่แล้วสุดท้ายเป็นพระอรหันต์นี่ก็คือหลุดแน่นอนไม่ยึดอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้รู้ว่าการปฏิบัติธรรมของพระพุทธศาสนาตามหลักของพระพุทธเจ้าเนี่ยเพื่อปฏิบัติเพื่อให้รู้ไงหลายๆคนพอไม่ปฏิบัติก็ไม่เชื่อถูกไหมพูดเรื่องนรกสวรรค์ฉันไม่เคยเห็นนี่มันจริงหรือเปล่า การเกิดตายเรื่องภพชาติฉันไม่เคยเห็นนี่จริงไหมคือมันเกิดคำถามในใจป่าพูดว่าเชื่อแต่ก็ยังทำกรรมอยู่นั่นแหละป่าบอกว่ามีนรกสวรรค์ก็ยังฆ่าสัตว์อยู่นะก็ยังฆ่าปลาฆ่าหมายิงหนังกระติกแมวอะไรพวกเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยป่าบอกว่าเชื่อแต่ใจมันไม่เชื่อเพราะไม่เคยเห็นแต่ถ้าคุณปฏิบัตินะไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะ เห็นมันเองอ่ะเห็นตามความเป็นจริงคุณจะรู้ว่าสิ่งนั้นก็จริงสิ่งนี้จริงพอรู้ว่ามันมีจริงแล้วอ่ะคุณจะไม่ทำบาปหนักเพราะว่าอะไรคุณรู้แล้วว่า มันมีการเกิดตายนะคุณรู้แล้วว่ามันมีนรกสวรรค์เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเมื่อมีนรกสวรรค์เมื่อมีการเกิดตายพอเชื่อแล้วจึงไม่ทำนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าไปปฏิบัติให้เป็นผู้วิเศษเป็นพอฉันเป็น พระแบบนั้นแบบนี้แล้วก็มาหลงตัวเองมันไม่ใช่นะมันผิดทางอย่างมากเลยนะยิ่งปฏิบัติสูงบอกเลยนะยิ่งต้องละให้มากยิ่งละมากยิ่งหลุดนะคะใครที่อยากจะเกิดตายหรือไม่เชื่อในบาปบุญก็ทำตามเหมือนเดิมก็ได้เวียนว่ายตายเกิดไปอยากจะทำบุญแล้วก็ไปหวังให้ไปสวรรค์ชั้น1ชั้น2 3 4ไปเกิดเป็นพรหมอยากจะมาเจอกันอีกเป็นเนื้อคู่อะไรก็แล้วแต่นะใครจะยึดติดแบบไหนนะคะแต่หลักสอนนะของถ้าหลักศาสนาพระพุทธเจ้านะก็คือการหลุดพ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิบัติ สมถะกรรมฐานเพื่อให้เกิดสมาธิที่บอกมีอภิญญามีจริงนะวิชา3นะคะก็มีจริงแต่พอได้สุดท้ายก็ต้องวางไม่ใช่ได้แบบ แล้วไปยึดมั่นถือมั่นนะคะพอช่วยคนสุดท้ายมิวเชื่อว่าสุดท้ายก็ต้องวางอยู่ดีเมื่อถึงเวลาไม่มีใคร ทำอะไรไปได้ตลอดชีวิตนะเมื่อถึงพอช่วยไปได้ จุดหนึ่งแล้วเหมือนสะสมบุญบารมีเต็มแล้วก็ข้ามไปขั้นอื่นนะ ทีนี้พูดเรื่องสมถะไปแล้วนะคะฝึกได้นะซึ่ง ฝึกเองที่บ้านก็ได้หรือไปตามวัดที่เขาปฏิบัติแบบเคร่งครัดก็ได้นะคะไปเพ่ง ศพน้ำเลือดน้ำหนองศพจริงๆอ่ะที่แบบกำลังจะเข้าเตาเผาอย่างนั้นก็ได้หรือไปนั่งสมาธิในป่าช้านะคะเพราะอะไรมันจะต้องละความกลัวให้ได้เวลาคุณไปนั่งสมาธิป่าช้าบอกเลยมันจะเกิดความกลัวแบบสุดขีดแบบว่า อธิบายไงอธิบายแบบมันไม่เหมือนกับว่า ดูหนังผีแล้วก็จิตปรุงแต่งหลอกหลอนแบบอันนั้นน่ะเด็กๆเลยคือว่าไปจริงๆอ่ะไปป่าช้าจริงๆซึ่งมันเงียบมืดแล้วก็ตัวคนเดียวนะนึกภาพคุณทำได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ผ่านอะไรสุดๆอ่ะผ่านความ กลัวที่สุดแล้วมันจะเกิดความสว่างนะคะถึงว่าคนที่ไปปฏิบัติแบบนั้นนะมันได้ผลมากๆเลยเพราะว่าเมื่อจิตที่กลัวสุดขีดแล้วมันจะหลุดนะหลุดจากอะไรสิ่งที่แบบ ยึดที่มันกลัวที่สุดอะพอหลุดปุ๊บมันจะโล่งมันจะเกิดความว่างนะคะตอนที่ มิวปฏิบัตินั่งที่เพ่ง เรื่อง ร่างกายเรื่องดูกระดูกเนี่ย หลายปีนะนั่งแบบทุกวันเลยนะคะนั่งทุกวันนั่งเองนะแบบมาอยู่สหรัฐใหม่ๆเนี่ยจำได้นั่งทุกวันเกือบจะ24ชั่วโมงกลางวันก็นั่งวันหนึ่งแบบเป็น10ชั่วโมงนะคะพิจารณาตลอดเวลาจะเพราะพอมันทำเป็นความเคยชินเวลามันเห็นอะไรเนี่ยมันจะเห็นตามความเป็นจริงแล้วนะคะ พอพูดเรื่องสมถะผ่านไปเรามาเข้าเรื่อง วิปัสสนามั่งนะคะวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็คือนั่ง ให้เกิดปัญญานะคะพอเราเข้าใจความจริงแล้วมานั่งพิจารณาพอเกิดปัญญาเนี่ยมันจะรู้แจ้งในทุกสิ่งปัญญานั่นคือเวลามีเรื่อง งานก็ได้นะไม่ใช่ว่ามันต้องโอ้โหมาพิจารณาปัญญาเพื่อ ในการเพ่งร่างกายหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะมันไม่จำเป็นนะเพราะว่าเราไม่ได้นั่งสมาธิตลอดเวลานึกภาพเราจะต้องใช้ชีวิตประจำวันนะซึ่ง ใช้ในการทำงานก็ได้ใช้ในการเรียนก็ได้หรือ ใช้ในเรื่องอะไรก็ได้ประจำวันของคุณนะเวลามีเรื่องเข้ามาก่อนที่คุณจะตัดสินใจก่อนที่คุณจะพูดคิดทำอะไรเนี่ย ใช้ปัญญาพิจารณานิดนึงทุกเรื่องว่าหาเหตุและผลหาความเป็นจริงมันเป็นไปได้ไหมที่บอกว่าคนโดน โกงสแกมเมอร์ยาที่โทรมาที่โดนหลอกเยอะมิวไปอ่านคอมเมนต์หรือหลายคนพูดว่าสมน้ำหน้าและยกตัวอย่างนะที่โดนเพราะว่าโลภเขาบอกว่า เดี๋ยวจะโอนเงินมาให้แต่ให้คุณโอนไปก่อนเลยพวกนี้จะบอกว่ามันไม่จริงเสมอไปนะไม่ใช่ว่าคนโลภที่โดนหลอกเท่านั้นคนดีก็โดนนะเพราะว่าอะไรไม่เคยทำผิดเลยอะยกตัวอย่างแบบกลัวมูเห็นคุณลุงคุณป้าที่แบบวัยเป็นข้าราชการเกษียณแล้วอะอยู่ตัวคนเดียวอย่างเงี้ยแบบว่าลูกไปทำงานต่างจังหวัดไม่ได้มีใครดูแลแล้วก็มีเงินเก็บอาจจะล้านหนึ่ง5 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมข้าราชการได้เงินเกษียณเก็บมาตลอดชีวิตแล้วก็ใช้ประหยัดอย่างเงี้ยพอมาบอกว่าทำผิดกฎหมายยกตัวอย่างนะคะบอกว่าแบบ ทำเรื่องไม่ดีอ่ะคือเขาเป็นคนดีอ่ะเขาไม่เคยทำเพราะฉะนั้นเขาจะต้องรีบชี้แจงรีบแก้ไขนึกออกไหมถึงเป็นจุดอ่อนให้กับมิจฉาชีพ หลายๆคนไปเพ่งเล็งแต่ว่าโลภเนี่ยมันก็เลยโดนมันไม่ใช่คนโลภอย่างเดียวคนดีก็โดนถ้าคนเลวมันจะโดนไหมถามหน่อยมันไม่โดนอยู่แล้วเพราะมันรู้ทันไง มันทำผิดก็ช่างเหอะนึกภาพออกไหมมันก็ทำผิดอยู่แล้วแต่คนดีเขาไม่เคยทำผิดพอมีคนมาบอกทำผิดเขาต้องรีบแก้ไขถูกไหมถึงเป็นเหยื่อให้มิจฉาชีพที่เนี่ยก็เยอะมากทุก อาชีพเลยนะจะบอกว่าตัวเองก็โดนมาแล้วที่ทำงานนะคะที่ร้านอ่ะเปิดร้านขายของแล้วเขาโทรบอกว่า ไม่จ่ายค่าไฟถ้าไม่จ่ายจะโดนตัดนึกไหมแล้วจดหมายมันก็อยู่อีกที่นึงนะคะ ก็ไม่แน่ใจก็เลยจ่ายไปก่อนสุดท้ายแม้ก็โดนเหมือนกันเพราะจึงบอกว่าพอคนที่ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ทำไมโง่ทำไมโดน คนที่มันทำพวกนี้มามันเรียนรู้ ไม่รู้จะแบบไหนนะคือมันฝึกฝนอย่างดีแล้วชำนาญเลยแล้วมันมีทักษะการพูดที่ดีไม่ใช่อยู่ดีคุณจะไปเอาเงินคนมาถึง คุณติดหนี้นะคะไม่ใช่นะเขาจะบอกว่าเนี่ยเราส่งจดหมายไปหาคุณแล้วนะคุณได้รับหรือเปล่าตอนนี้มันเตือนแล้วนะถ้าคุณไม่จ่ายเนี่ย เราจะตัดไฟคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่ามันมีวิธีการพูดที่แบบ เก่งอะนะคะยอมรับเลยพวกที่หลอกคนเนี่ยเก่งมากแล้วก็จริงๆอะถ้า ทุกประเทศนะรัฐบาลเอาจริงเอาจังมีว่าจับได้มันไม่ได้ยากเพราะอะไรมันสืบคนได้เวลาโอนเงินไปอย่างเมืองไทยจะยากเพราะว่า มันมีบัญชีม้าแล้วก็ส่งต่อไปต่างประเทศแต่พูดถึงว่าคนที่โทรนะคะที่เป็นนกต่อถ้าสืบจริงๆมันสืบได้แต่ว่าไม่ทำอาจจะรับเงินด้วยหรืออะไรเยอะแยะขี้เกียจพูดนะเรื่องพวกนี้มันวุ่นวายนะคะอ่ะกลับมาเข้าเรื่องสมาธิของเราเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นบอกว่าถ้าคุณ ใช้เวลานิดนึงนะคะไตร่ตรองแล้วก็พิจารณาให้เกิดปัญญาเนี่ยมันจะแก้ไขสถานการณ์เกือบทุกเรื่องนะพูดเลยในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำให้คุณฝึกใช้ปัญญาด้วยในการที่ตัดสินปัญหาไม่ใช่ว่า ฝึกวิปัสสนากรรมฐานคือการนั่งสมาธิพิจารณาอย่างเดียวไม่ใช่นะคะพิจารณาได้ทุกขณะจิตเพื่ออะไรเพื่อให้รู้เท่าทันความเป็นจริงและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเห็นแล้วแบบ มันยากมากเลยนะที่จะแบบว่ามีคนที่มาของจริงอะที่มาพูดเนี่ยเพราะอะไรดีใจมากๆที่ มีคนทำได้และเด็กด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความหวังของ เจเนอเรชันต่อไปเลยลองนึกดูว่าเด็กคนหนึ่งที่ทำได้อะนะคะทำได้ของจริงอะแล้วถ้าเขายังฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็ยังอยู่ในสัจธรรมธรรมชาติอยู่นะยังมีสัจธรรมนำนะคะ ก็สามารถพัฒนาไปได้และช่วยคนได้อีกมหาศาลนะแล้วคนก็จะเชื่อแล้วก็หันมาปฏิบัติธรรมเยอะขึ้นนะเน้นในการปฏิบัติมากกว่าการที่ให้มาสร้างสถานปฏิบัติธรรมใหญ่โตแล้วก็ไฟไหม้นะสร้างสถานปฏิบัติธรรมใหญ่โตแล้วก็เสื่อมสลายน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรืออะไร มันไม่มีประโยชน์นะคะเพราะว่าวัตถุอ่ะมัน ไม่ได้อยู่ไปตลอดนะแต่การให้ปัญญาช่วยคนเนี่ยมันของจริงนะแต่ไม่ได้หมอไม่ทำเลยนะมันทำได้บ้างนะคะคือให้มีร่องรอยรู้ว่ามีพุทธศาสนานะพุทธเจ้า ประมาณนี้รูปร่างนะคะแต่จริงๆจะบอกไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่หรอกนะคะที่ทำกันเนี่ยเพราะอะไรแต่งเติมกันไปเรื่อยนะคะแบบว่า รูปทรงสง่างามผอมอะไร ใส่เครื่องทรงอะไรประมาณนี้นะคือทำให้เกิดความสวยงามมากกว่านะของจริงอะ ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ไม่ได้มีอะไรก็คือแบบเหมือนท่านใส่ จีวรอันเดียวนะคะตอนท่านปรินิพพานอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยไม่อยากให้ไปยึดติดนะใน วัตถุนะคะซึ่งเป็นกันเยอะตอนนี้เราจะบอกว่าโลกปัจจุบันเนี่ยยากมากที่จะหาของจริงแล้วก็ ที่จะหลุดพ้นได้เพราะว่าการที่เราฝึก เตรียมตัวตายที่บอกก่อนจะนอนก่อน จะตายก่อนจะหลับอ่ะให้เตรียมตัวรู้ลมหายใจมันยากแล้วตอนนี้เพราะมีโซเชียลมีเดียก็ดู YouTube กันไปดูข่าวมั่ง Facebook มั่งเล่นเสร็จแล้วก็หลับเลยนึกออกไหมพอตื่นมาก็โซเชียลมีเดียอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่ตัวเองก็น้อยแล้วโซเชียลมีเดียเยอะมากกว่านะและยิ่งปฏิบัติธรรมยิ่งน้อยเลยบอกเลยการไปทำบุญใส่บาตรไปโชว์กันมั่งฉันเอานู่นมาใส่เอาเงินมาเท่านี้เท่านั้นทำแล้วก็จบกันไปนะได้ทำบุญแล้วได้อวดกันแล้ว มันไม่ได้อะไรอ่ะนะมันไม่ใช่แก่นแท้ของพุทธศาสนานะที่บอกว่ามาทะเลาะกันอะไรพวกนี้มัน เฮ้ยมัน จริงๆมันไม่ควรมาถึงขั้นนี้เลยนะคะที่เกิดปัญหา ปัจจุบันเนี่ยเข้าใจนะว่าอยากจะ ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและรักษาพระไตรปิฎกอะไรแต่ไม่น่ามันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้นะคะเพราะว่ามันมีสิ่งที่ควรจะ มุ่งเน้นน่ะพัฒนาคน มากกว่านะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะวันนี้ใครมาดูไลฟ์นี้จะบอกว่าโชคดีมากนะเพราะว่าพูดเรื่องสมถะกรรมฐานแล้วก็วิปัสสนาซึ่งเคยพูดมาก่อนนั้นที่ตั้งนานแล้วมาย้อนให้เพราะว่ามาดีมีข่าวเรื่องน้องคนหนึ่งปฏิบัติและได้ตาทิพย์นะขอยืนยันในตอนนี้นะว่าของจริงนะได้จริงๆนะคะก็คือสามารถ เห็น ในสิ่งที่คุณไม่เห็นน่ะเห็นที่ไกลก็ได้นะคะแต่ก่อนมุกเคยฝึกแบบนี้เหมือนกันนะคะแบบคุยโทรศัพท์กันนะคะแล้วทายว่าเขาใส่ชุดนอนสีอะไรลายอะไรเคยทายถูกเคยฝึกนะสมัยก่อนไม่ได้ไม่ฝึกนะแต่มันต้องแบบ มุ่งมั่นทำบ่อยๆนะคะพอไม่ทำวันหนึ่งมันก็หายไปนะ ประมาณนี้แล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะอวยพรวันนี้ไปทำบุญมาด้วยนะที่วัดป่าธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะก็ ตักบาตรถวายสังฆทานวันนี้มีผลไม้เป็นมะม่วงกับแตงโมนะคะแล้วก็มี เฉาก๊วยแล้วก็ อาหารคาวหนึ่งอย่างรู้สึกจะเป็น ผัดปลา ชูชีปลานะเอาบุญมาฝากด้วยก็ขอทุกคนมีความสุขความเจริญแล้วก็อยากให้ ปฏิบัติธรรม กันทุกคนนะอย่างน้อยถ้าคุณไม่ได้หวังในการหลุดพ้นเนี่ยให้ ธรรมะนำจิตนำใจในการดำเนินชีวิตแล้วก็ช่วยเหลือ ผู้อื่นนะคะแล้วก็ไม่ทำตัวให้เป็นที่เดือดร้อนนะคะ ประมาณนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ